สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะนี่นะคะ ในเช้านี้เรามาชมบรรยากาศนะคะ ทั่วๆไปนะคะ ในบริเวณพื้นที่นะคะ บ้านพักยูทูบเบอร์นะคะ ที่นาลุงพลนะคะ เราก็จะได้เห็นสิ่งดีๆนะคะ ในยามเช้าๆนะคะ
โอ้ก็หนูใส่เสื้อ พึ่งยังเลย สวย
ใส่ยังมา
นี่นะคะ ก็จะได้เห็นนะคะ
เออต่อมีคนตอบเบิ้ง
เฮ้ยอย่าเฮ็ดน้ำลายหกใส่เด้อหนู
บ่มีดอกน้ำลายแต่ขี้มูก
ตอนนี้แม่มาต่อยก็ทำกับข้าวอยู่นะคะ ก็คือแกงฟักทองนะคะ
สวัสดีค่ะอยู่กับนี่กกอกนะคะบ่าวนุ่งก็มาถึงนะคะ โอ้ทุกคนก็วิ่งไปต้อนรับนะคะ นึกว่าลุงพล
เพราะจะรู้ว่าข่อยเพราะจะรู้ว่าเป็นข่อยแตกบึ้มเลย
แตกบึ้มเลย คักขนาดเด้ คือเป็นแบบนี้
แล้ว
นี่ก็
ติหนู
มาแต่เช้าเลยนะคะ
กับพ่อสิถ่ายคลิปแน่เนาะเนาะ
นี่นะคะเราก็มา
เดี๋ยวที่สัมภาษณ์เนี่ยก็บ่
เออโอ้
จอบนะคะ มาจอบนะคะก็
พวกเราก็คิดว่าเป็นลุงนะแต่ว่าเปิดประตูออกมา
โอ้กินด้วยนะกินด้วยนะ
โอ้ยเน่าแล้ววะ
แล้วเป็นนุนี้บางสีกับไทยอยู่เด้เนาะบอเฮ้ยปันอยากอยู่
กินน้ำอยู่บ่
สวัสดีค่ะกับช่องป้าไทยบ้าน
แต่บ่ปันบ่อยาก
ปันไหนปัน
Channel นะคะเช้านี้เราก็มาดูเมือง
แอดมินออกมาแล้วบ่
ข้าวกันเนาะ
ไม่รู้น่าจะออกมาแล้วละ
ส่งต่อเป็นทอด
เสียดายบ่อันนี้วะ เสียดายอันนี้บ่โทรก็บ่ติดเลย
อ่ะป้าไทยบ้านรำแล้ว
คืนได้
ไปเอาต้มน้ำใหม่บ้านยายยายต้ม
20 คลิป
โอ้โห
แต่ก็ไม่มีคลิปปัง
ได้ 20คลิป
น้ำใหม่
ไม่มีคลิปปังไม่แต่ ปังเรา
ใช่เมื่อวานนี้ไม่มีฟังเลย เมื่อวานหนูได้กี่คลิป
หมักงูบ
ทอง
ของกัปตันมีปังบ้างไหม
ใครว่าหมักเอื้อ
ที่ส่งให้
หมักงูบ
คือ มันอยู่ที่
บ้านหนูเรียกว่าหมักอื้อ
อยู่ที่ช่องเขา
หมักฟักทองอะนะ ทีแรกอะแม่ฮันนี่
เครื่อง
มันอยู่
บอกว่าจะแกงใส่อะไรนะ
แกงใส่ฟัก
แกงใส่ฟัก
ในกระเป๋าด้านข้าง
แต่มันเป็นฟักทอง
ลนเจอแบงค์พันขโมยเลยเด้อ
พูดไม่หมดใช่ไหม
โอ้มีที่ไหนเนาะ
ข้างนี้เหรอ
จะ
เอาไปในรถ
อยู่ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า
มันแมนครับมันกินอยู่หมองมัน
นั่นแหละ
อู้
ใช้หมองมัน
เอามาจากนี้แหละ
สารพัดคิด
ตอนนี้แม่มาต่อยนะคะ ก็ทำกับข้าวอยู่นะคะ FC นะคะ แล้วในบ้าน YouTube ของเรานะคะ ก็
บ่าวนุมาก็เข้าครัวเลยนะคะ
จะมีกล้วยนะคะ มีกล้วยนะคะ แขวนไว้นะคะ พี่น้องยูทูบเบอร์ท่านใดมาหรือ FC ท่านใดมานะคะ
ฉันเบิ่งที่บอกว่าว่าสิไปกินกุ้งแหม
เห็นก็สามารถหยิบทานได้เลยนะคะเนาะกล้วยนี่มีประโยชน์มากนะคะ
ไปพันว่ามันหมดเลยรอบ ลงแล้ว
กล้วยนี้มันจะมีรสชาติอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ FC
ทะลุว่า2 โลไปแล้วใช่ไหม
ไม่ทันหรอกไปขึ้นทางก็หมดแล้ว
อ๋อเหรอ
กลัวไปถึง
บ่เบิด
ยังไม่ได้ลงเหรอ
บ่เบิดได้เมื่อคืนเนี่ย
ทำคลิปแล้วเหรอ
เปใหญ่แล้วมันหมดเลยนะตอนนี้นะ
อ๋อไปกินเปใหญ่เหรอ
กินอยู่จักคนเนี่ยว่ากินอยู่สองสามคนนึง
แอบไปกินเปใหญ่นะคะ
กินบ้านภาษานั่นแหละว่าจะไปแต่กลัวมันถึงเปใหญ่แล้วหมดนะ
เหรอ
เพราะว่ากว่านุจะลงคลิปเสร็จก็
บ่ บ้าลงคลิปบ่ได้พอนาที
ลีลา
โอ้ข่อยโอ้
แต่โตกับลีลานั่นเอง
แม่นอยู่ข่อยลีลา ผู้อื่นเขาคนเบิ่งบ่แล้วเขายังลงน่ะ บ่ฟ้าว
วันนี้เราก็จ้องแม่ครัวอย่างเดียวนะคะ จับตาไว้จับตาไว้
ต้องจับตาไว้
เพราะความอร่อยอยู่ตรงนี้ไง
จับแล้วแม่ท่าน
<laughs> จับตาไว้นะคะ เพื่อความอร่อยนะคะ
โอ้ยน้ำตาลกินแซ่บป่ะวะ
มัน
อู้เขาจอดถูกดีเขาลืมซื้อนมว่ะ
แสบจังนม มันบ่แสบเฮาใส่นมแล้วโอ้คันนี้อยู่นมกัน
บ่นมข้น
<laughs> ถ้าไม่พออยู่นี่ก็ได้อยู่
โอ้ย
พอได้อยู่ฮะ
แต่บ่รับประกันได้ว่ามันสิเบิดอายุบ่นะ
ขอยานเบิดอายุแล้ว
คิดว่าหัวพ่อมาต่อยกันบ่กินเลยมันเบิดอายุ แม่นบ่แม่ฮันนี่
โอ้ยของเฮาแห้งล่าไปแล้ว
พูดแล้วเผาเจะคองว่ะ
ลันลาเลย
ก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ
โอ้โหเราก็จะได้กินกับบ่าวนุ
มันบ่ได้เน่าตินะ
อันใด
นะคะเนี่ย
ครับ
โอ้ยน้ำตาลเลยทันบัดนี้
บ่ ของมะนาวข่อยปาดออกแล้ว โอ้ยขี่รถไปซื้อนมบ่วะ
น้ำข้นเนาะ
ได้ล่ะขอซิมก่อนได้บ่
เอาใส่น้ำตาลปี๊บหันเนาะ
มันบ่แซ่บ
โอ้
มันสิมีหวานนะคือนะมันสิมันมันสิ
บ่
มันซื่อๆบ่หวาน
คันแม่นเฮาปั้นคันมันสิแซ่บเด้
อื้อหือ
เนาะ
เห็นก็กินกับนมข้นกัน
ไปเอาไปให้ร้านเปใหญ่ปั่นให้ไป
โอ้ แอดเสืออยู่นี่นี่เอง
เอาสองแก้วเด้อเอ้ย
โอ้ยมาตั้งแต่ตี 5
แกมาตั้งแต่เช้า
แอดเสือเมื่อคืนนอนไหน
ยังบ่เปิดบ่
เพราะว่าไง
ถ้าข่อยกลับไปซื้อนมนี่
ฮะ
ป้ามาหน่อย
ข่อยสิมาทันบ่วะ
อ๋อบ้านแอดมานานนึกแล้วพี่ว่าเสือ
ก่อน
บ่ได้สิกิน
ต้องนอนนู่น
ทันอยู่
ไปโลดไปโลดกันยังเบิ่งให้
อืม
ทำไมบ้านตัวเองมีนอนไม่เป็นกลัว
กลัว
เอาใส่ปลาร้า
ไม่กล้านอนคนเดียว
บ่าวนุกิน
นี่แหละ
ใช่ไหม
คน
จะใส่ปลาร้านะคะจะใส่ปลาร้า
เสือของ
กินกับอะไรดีวะ
นะคะ
แอดเสือก็กินกล้วยใหญ่เลย
ถ้าใส่ปลาร้าใส่รสดีดีกว่า
นี่
คิดว่านอนกับ
นุ
อะไรนะ
แก้ว
ขอชิ้นหนึ่งว่ารสชาติมันเป็นยังไง
พี่ต่อ
แก้วบองมีบ่
ก่อนที่จะปรุง
แก้วบองบอง
รำคาญไอ้นมเปรี้ยวมันเห่า
ต้องคุยกับแก้วบองมันสิแซ่บ
มันบ่เผ็ดว่ะ
นี่นะคะเอ้ามันก็เปื่อยแล้วบัดนี้
เห่าไปทั่ว ตัวเองมาใหม่นะเห่าไม่
มันจังแซ่บ
ปรุงสุก
ทั่ว
เออ
บ่อันนี้นะคะ
นักเลงจริงๆไอ้นมเปรี้ยว
เดี๋ยวเราจะลองชิมนะคะรสชาติเป็นยังไงนะคะ
โอ้ยจูบคักกระดอกกระเดี่ยนี่ก็ได้
บอกว่าจะดูดเขามันติดมือมันพูด
ก็แซ่บอยู่
เอาเกิดหนาอย่างสั้นล่ะ
เชื่ออะไรอ่ะ
เกหน้าแบบนั้นแซ่บค่ะ
เสื้ออะไร
ผมไม่กินว่า
ไม่รู้
แซ่บแบบ
เอ้า
เป็นรสแบบนี้เนาะ
มาจากไหน
อ้าวเสื้อพี่สิจะมาจากไหนล่ะ
นั่นแหละหมายถึงว่าแบบเขาแถมมากับอะไรหรือว่ายังไงไปซื้อที่ไหนอะไรเงี้ย
ไม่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 ได้แถม
ก็เอาเราไปอยู่ในถังอ่ะ
ไม่ได้แถม
ในตะกร้านะลูกนึงอ่ะ
ยัง
มันคล้ายๆแตงไทยน่ะเนาะ
มีอยู่ได้ลูกหนึ่งน่ะเขาปะไว้
เสื้อตัวละ100 บาท
มัน รสมันเนาะ
อะไรอ่ะ
เอาจริงๆนี่เสื้อตัวละ100นะคะว่าหนูโกหกอีกแล้ว
ได้แล้วใช่ไหม
ใส่น้ำ ก็ต้องไปซื้อแล้วค่ะที่นี่
หนูจะโกหกทำไมเสื้อตัวละ100 หนูซื้อ
ได้แล้วได้แล้วนะคะ
ใส่อะไร
หนูไม่เคยซื้อแพงหรอก
อันนี้นะไว้ให้เขา
นอกจากว่าหนูอยากได้เสื้อกันแดดยูนิโคแค่นั้นแหละ
อือหือ
ซิมเบิงก่อนว่ามันเข้มดิ
นอกนั้นหนูก็ตัวละ100 กางเกงก็ตัวละ 100
อ่ะมันใช่เหรอเนุ
เหรอ
แจะเบิง
น้ำตาลเชื่อม
วัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาล
โอ้
เอามือแจะเบิงดู
อีแม่มาเบิ่งดู
เพื่อควบคุมน้ำหนักเนี่ยอะโวคาโดก็ดีต่อ
มันพักนี่เขาสูงซ้ำนี่บอก
จากแล้วทุกแล้วก็เอาเลยเนาะ
ร่างกาย มันมีไขมันอีก เองควบคุมน้ำหนักอีก
กินได้แล้วก็
มันซีอันไข
โอ้ย
เขียวเลยแล้ว
มันนะมันอันที่ตัวเทอะไร
แกงไก่
ขอจิจอย เอาอันนี้มัน
สาม
ควบคุมน้ำหนัก
แจะซิมเบิงซิอันที่เทลงไปน่ะ
เอาใหม่เหรอเอาเดี๋ยวหนูตัก เดี๋ยวหนูจะใส่ข้าวเบียร์แล้วนะ
เอาเทนาจังสั้น
เดี๋ยวยังไม่ต้องมันหายสามสองเริ่ม
พี่นุ
นี่นะคะก็บ่าวนุจะควบคุมน้ำหนักโอ้โหเป็นไปได้
ใส่ข้าวเบื่อก่อนนะ
นะคะ
กินคน
โอ้โหหนู
ฟักทองพอแล้วแหละ
จะควบคุมน้ำหนักเลยเหรอหนู
ช่วงนี้
ข้าวเบื่อคือข้าวอะไรครับผม
ไดเอทครับผม
โอ้ไดเอทเหรอแต่เมื่อเย็นนี่ก็เห็นทานเยอะอยู่
ข้าวที่แช่แล้วก็เอาไปตำ ข้าวเหนียวที่แช่แล้วก็เอาไปตำนี่น้ำมัน
ตอนไหน ตอนไหน
พูดไปงั้นแหละ
กินเห็นกินกุ้งเป็นร้อยตัว
ไม่ได้กินผมไม่ได้กินกุ้ง
น้ำข้น จะนัว
ไม่ได้กินเหรอ
จะแซ่บ
กินตัวเดียวยังเมื่อคืน
ไม่ได้กินแกงไก่เลย
ไม่ชอบ
แกงไก่ใส่
แซ่บอยู่พี่ปอน
แกงไก่
อร่อย
ทีแรกแม่ฮันนี่พูดไม่จบบอกแกง
ขอกินชิ้นนี้
จริง
ไก่ใส่ฟัก
หนูพี่กินชิ้นหนึ่ง
ได้ไหม
กำลังจะไปปอกฟัก
แกงอะไร
แกงไก่ใส่ฟัก
ดีใส่ด้วยน้ำตาล
ทอง
เอาพี่น้องมาชิม
ทองทีหลัง
ทองนี่พูดช้า
เอาพี่เสือ พี่เสือชิม
อืม
อร่อย
ได้
พี่เสือจกเลย
เดี๋ยวหนูจะใส่ผักอีตูแล้วนะ
ผักอีตูคือ
ใบแมงลัก
ใบแมงลัก
อันนี้มันเป็นต้นตัวเมียนะเนี่ย
เอาพี่เสือ
ชิมบ่มีนะปากทองนะนี่
อีตูเนี่ย
เป่าด้วยเด้อ
ฮะ
ฮะ
เป่าด้วยเด้อ
มันเป็นต้นตัวเมีย
เอามันทำไมยังว่าอย่างนั้น
ถ้าต้นตัวผู้มันจะต้น
ตอนนี้พี่เสือจะชิมนะทุกคน
การว่าเจะของไปอยู่ในต้นมันหลายหนู
เอาก่อน
โอ้
เออ
เอาแมนความข่อยบ่
โห
อะไร
ร้อน
ไหนมาต่อยมันแมนความข่อยได
วันอะไร
อันนี้ต้นตัวแม่นี่ พักอีตูอีตูเฮิน
อีน่ะเด้
เออคันมันต้นตัวแม่ยังวะมันว่ามันต้นตัวผู้
อร่อย
อันต้นตัวผู้เขาเชื่อว่าจังไหนเอาจ้ะวะ
อันนี้ใครเป็นคนแกงเป็นคนปรุงตั้งแต่เริ่ม
บักตู
เออ
เครื่องก็เริ่มชิมแล้ว
ไอ้หนูมันหลอกให้กันเว้าเลย
มันอร่อย
มันหวานมากไหม
อร่อยจริงๆ
ไอ้หนูมันบอกไอ้หนูเว้าผู้ชายแหม
ไม่เนี่ย มันหญ้าหวานมันไม่ใช่น้ำตาล
ฝีมือแม่ฮันนี่
น้ำตาลนั่นแหละ
แซ่บเหรอ
แซ่บหลาย
โอ้ขอบคุณค่ะ
มันหวานนิด
คุณไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วนะ
ปลอดภัยต่อผู้ป่วยเบาหวานเนี่ย
มันร้อยแล้วอ่ะ
อ๋อมันร้อยแล้วใช่ไหม
อาชิมก่อนใส่ผักอีตู
โอ้ขอบคุณนะคะ
อันนี้ก็จะเพิ่มความหอมขึ้นมาเนาะ
เออเบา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 
ขอบคุณ
มันจะหอมผักอีตู
เบา
พี่เสือมันไปด่าลิ้น
ขึ้นมา
สองบ่วงแล้วนะพี่
รู้จัก
ชิ้น
เสือ
ไหม
เดียว
เสือ
กินไม่หยุดเลย
เอาอ่ะ
ชิ้นเดียวอะไร
พอแล้วเนาะ
นี่มันชิ้นยาวๆ
ยิ่งหอมยิ่งอร่อย
ลิ้นพองหมดแล้วลิ้นพองหมดแล้ว
ครับ
เมื่อคืนหนูก็ไปนะหนูไปกินกับคนหวาน
ทั่วเบิดแล้ว
อร่อยจริงๆ
ยัง
เพราะว่าวันนี้
เต็มร้อย
พี่เสือนะอร่อย
อยู่ในรถนะพ้นก็ลืมมาลง
อร่อยจริงๆ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้
พี่เสืออร่อยเพราะอะไรรู้ไหม
นะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้
มันจะไม่เผ็ดพี่เสือก็เลย
แบบ
ยังใส่น้ำตาล
อร่อย
ชิม
ธรรมดานะต้องใส่พริกเยอะกว่านี้
กินแล้ว
โอ้ยหอมแล้ว
กินอยู่บ้านลุงเนี่ยนะ
หอมแล้วใช่ไหมแม่
อร่อยจริงๆ
หอมแล้ว
มือใด
หอมแล้วปิดพี่น้อง
บอกว่ากินตอนนี้ไหม
ปิดแล้ว
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
ลืมจอดซื้อนมข้น จอดซื้ออยู่ลืม
อันนี้เป็นไก่
ปิดแก๊สก่อน
ไก่จากที่ไหนยังไงอ่ะ
ไก่จากแม่ฮันนี่ค่ะ วันนี้สนับสนุนโดยแม่
ได้บ้านเร็ว
ได้สวัสดีค่ะ
ฮันนี่
แล้วแม่ฮันนี่ได้ไก่มาจากที่ไหนครับ
พ่อแม่ฮันนี่เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรนะ
ก็ตลาด ฮันนี
แม่ฮันนี่
ฮะ
มูน
มูน
จริงๆเหรอ
ฮะ
ฮะเปลี่ยนช่องเป็นฮันนี่มูนแล้วเหรอ
ก็ว่าจะเปลี่ยนอยู่นะแต่เปลี่ยนไม่เป็น
เดี๋ยวครับอันนี้เดี๋ยว
หรือว่าจะเป็นฮันนี่ in love
ฮะ
ฮันนี่มูน
อันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
พ่อเปิดให้แล้วบอก
โอ้ทุกคนนะไม่น่าเชื่อ
ปาดทุเรียนอะไรยังออกมาทุเรียนพูน
ที่ไหน
คือพวกกินกับข้าวเหนียวหอน
อยู่เงือน
ในห้องนะ
แล้วนะคะ
มันเหมือนไก่บ้านเลย
ตอนยางออกมาเนี่ย
ใช่
เป็นไก่บ้านเนาะ
ไก่บ้านนั่นแหละเขาเรียกว่าไก่อะไรเนี่ย
แล้วก็หอม
เออนั่นแหละมันไม่เหนียวนะเสือจะอร่อยนะ
หนูเอาแอลกอฮอล์ฉีดขาเลย
แกงพร้อมกับเครื่องใน
ไก่หน่อยเนื้อมัน
หนุ่มๆ
แกงไปหมดทั้งตัวว่างั้น
นั่งทานอะโวคาโดกัน
ทั้งหมดเลย
นะคะ
ใช่
ไม่ได้แยกอะไรไว้นะทุกคน
ไม่ก็คือเขา
อยู่ใส่ว่า
มาทั้งชุดอย่างนั้นเลย
โอ้
แถวบ้านเขียว
ไม่น่าเชื่อนะ
เขาเห็นแล้วอยู่ปั๊มเหรอ
อยู่ในปั๊มป่ะ
มองลุงจอดซื้อขนมหมู่บ้านมี
มีลูกชิ้นครับ
มีเบิด
สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะ
ไม่ละ5
คลิปนี้นะคะ ก็หนุ่มๆนะคะ นั่งทานอะโวคาโดนะคะ นี่นะคะดูจ่าเอ็มแล้วก็บ่าวนุนะคะ อย่าลืมนะคะ TP Skin นะคะ TP Coffee นะคะ ในวันนี้ก็จะมีการเปิดตัวนะคะ
อ่ะตัวนี้อีก
ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีนะคะ